ก็น่ารักวิธีแปลกดีนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าแพ้ท้องหนักมากนะครับ
ค่ะ
อยากกินของแปลกสำหรับคุณแม่ป้ายแดงพี่ใหม่สุคนธวานะครับควงสามีดีเจต้น เผยอายุครรภ์ 26 สัปดาห์หรือเกือบ 7 เดือนเนี่ย คือบอกว่ามีอาการแพ้ท้องหนักนะครับ ถึงขั้นอยากกินน้ำในชักโครกจีน่า
อืมค่ะ
อยากกินสุนัขนะครับ จนทำให้สามีเนี่ยต้องจับแยกกันเลย ส่วนคลอดเนี่ยคงคลอดแบบธรรมชาติครับ และเรื่องนามสกุลของลูกชาย มีการจับสลากกันว่าจะใช้นามสกุลของใคร สรุปนะฮะจับได้นามสกุลเกิดนิมิตของสาวใหม่นั่นเอง ซึ่งชื่อจริงและชื่อเล่นนะครับ มีตั้งไว้แล้วนะฮะแต่ขอเก็บไว้ก่อนยังไม่บอกเพราะว่าถือเคล็ดครับ
อย่างชื่ออย่างเงี้ยค่ะมีคิดเอาไว้แล้วทั้งชื่อจริงชื่อเล่นแต่ก็ยังไม่บอกเพราะว่าถือเคล็ด เราก็ทำตามโบราณดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ซื้อของเด็กอ่อนก็ถือเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยทำตามในสิ่งที่ผู้ใหญ่ว่าแต่ว่าไม่ได้งมงายขนาดนั้นทั้งที่ชื่อเล่นกับชื่อจริงเราคิดไว้ตั้งแต่ตอนที่เราท้องเดือนแรกละ
แต่พี่ต้นโอเคใช่ไหมครับนามสกุล
เขาก็เป็นคนเสนอเองเผลอเองพูดเองว่าแบบจับฉลากเวลาก็เลยอ้าวพูดเองนะ งั้นก็จับฉลากละกันลูกท้องแต่ว่าไม่ได้บังคับลูกก็บอกลูกว่าถ้าเขาอยากใช้นามสกุลไหนถ้าเขาอยากเลือกอะไรถ้าเขาอยากอยู่ในนามสกุลอะไรยังไงให้เขาเลือกเอง ให้สื่อกับแม่ตอนนี้ใกล้จะ7 เดือนแล้วค่ะอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบ2 อาทิตย์จะ7 เดือนแล้วค่ะท้องเรียกว่าท้องกี่สัปดาห์ประมาณ26 27เกือบ27 สัปดาห์แล้วค่ะอย่างของใหม่อ่ะช่วง4 เดือนแรกใหม่แพ้หนักมากแล้วก็เดือนที่5คือเดือนที่แล้วอ่ะแพ้น้อยลงแต่ว่าเดือนที่6เนี้ยเริ่มกลับมาแพ้อีกแล้วก็อยากกินตั๊กแตนทอดอยากกินน้ำในชักโครกเพราะว่าเราอ้วกบ่อย เรารู้สึกว่าน้ำในชักโครกมันน่ากินซะเหลือเกินแต่ก็มีสตินะคะไม่ได้กินนะคะคืออยากกินหมาที่ตัวเองเลี้ยงต้องเป็นหมาตัวโปรดด้วย คือมีความรู้สึกว่าอยากจะแบบบีบมันให้ตายอยากจะฆ่ามันให้ตายอยากจะมากินแต่ว่าก็ไม่ได้กินนะคะมีสติพอใหม่ถือว่าปกติมากเพราะว่าจากที่แม่ๆกลุ่มแม่ๆคุยกันบางคนแพ้เยอะกว่ามาอีก
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ